สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2568 นะคะรำลึกถึงพระเมตตาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลรัชกาลที่ 8 นะคะ วันนี้ได้ไปชมภาพบรรยากาศจิตอาสาหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ร่วมกันช่วยเหลือพัฒนาและสร้างความดีให้แก่สังคมทำให้มีการพัฒนาชุมชนอย่างเข้มแข็ง โดยร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ การทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดเรียบร้อยขึ้นที่ศาลาประชุมหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาแห่งนี้นะคะ โดยมีผู้ใหญ่คันทรงดำรงเกียรตินะคะ แล้วก็ชาวบ้านและก็จิตอาสาจำนวนหนึ่งนะคะ มาร่วมทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการทำความสะอาดทำความดีสร้างความดีให้กับชุมชนนะคะ ด้วย ของจิตอาสาที่หมู่ที่ 5ตำบลบ้านเสด็จแห่งนี้แล้วก็ชาวบ้านนะคะ ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะคะค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้หลาย ๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมจาน PSI ช่อง 73 นะคะ ทาง YouTube ไปพิมพ์ว่าบกพรชัยสังดวงยาง Channel ทางเพจได้พิมพ์ว่าเพจบกพรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
พันเสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99